อืม ไม่ได้มองด้วย เล่นเอาตกใจหมด ตีไปตีมานะครับ ออกมากัดจนได้นะครับ เล่นเอาตกใจหมด gripper ดีกว่าครับ เดี๋ยวหลุดลงน้ำ ช่อนนาครับ ไซส์โอเคอยู่ครับ นี่ครับ ไซส์โอเคเลย เต็มคำครับกบยาง S วัน นะครับ by นานัทโครชา สีส้มครับ กว่าจะเจอปลาที่กัดดูๆแบบเนี้ย ตูมตีไปตีมาไม่ได้มองด้วยครับเมื่อกี้แหละ ก็ไม่ต้องไปส่งนานแล้วครับรถคันได้สวน โอเคครับปลาช่อนนาอ้วนๆเลยไซส์สวย กับกบยาง S วัน นะครับมีพื้นที่ให้ใบสปินทำงานเนี่ย ไม่กี่ไม้ครับ โอเคครับเดี๋ยวลองซ้ำใหม่เผื่อมีตัวอยู่ตาม ข้างตลิ่งตาม ตอสังข้าวนะครับ S วัน ครับ กับปลาช่อนไซส์นี้ครับ ซื้อโลด